ก็ยังคงเป็นกระแสและก็ฮอตไม่หยุดเลยนะคะสำหรับ Lisa blackpink ที่ล่าสุดทางเว็บไซต์ social Blade ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่คอยติดตามสถิติทางโซเชียลมีเดียและก็คอยป้อนรายงานวิเคราะห์เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียของเหล่าเซเลบดาราและก็ผู้มีอิทธิพลในวงการต่างๆ และล่าสุดนะคะเว็บไซต์นี้ก็ได้ออกมาพูดถึงรายได้ของช่อง YouTube ของลิซ่ากับช่อง LiLiFilm Official นะคะ และก็ได้บอกรายได้ประมาณการของช่องของลิซ่าอีกด้วย ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็ได้ประเมินช่อง LiLiFilm Official ของลิซ่าว่าสามารถทำรายได้สูงถึง แปดหมื่นสามพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หรือประมาณ สองล้านหกแสนสามหมื่น กว่าบาทต่อเดือน ถ้าคิดเป็นต่อปีก็ได้มากกว่า เก้าแสนเก้าหมื่นหกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ สามสิบเอ็ดล้านหกแสนกว่าบาทเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าช่อง LiLiFilm Official ของ Lisa นั้น เปิดมาในปี สองพันสิบแปด ในเดือนตุลาคม และก็มีเพียง เก้า คลิปวิดีโอเท่านั้นบนช่องของ Lisa มียอด Subscribe มากกว่า สามจุดหก ล้านคน และก็มียอดการรับชมมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านวิวนะคะ ซึ่งก็รวมทุกคลิป และแต่ละคลิปนะคะก็มียอดวิวที่สูงมากๆ และคลิปวิดีโอที่มีการรับชมสูงที่สุดถึง สามสิบสอง ล้านวิวกับคลิป ลิซ่า Dance สาม ซึ่งก็เพิ่งลงได้แค่ สอง เดือนเท่านั้น และทุกคลิปของลิซ่าก็มียอดวิวสูงขึ้นเรื่อยๆแทบทุกวันเลยล่ะค่ะ และคาดการณ์ว่ายอดผู้ติดตามบนช่อง LiLiFilm นั้นจะถึง สี่ ล้านคนในอีกไม่นานอย่างแน่นอนค่ะ